สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับเมย์อีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะเมย์จะมาไขข้อข้องใจนะคะแล้วก็รีวิวเกี่ยวกับผ้าอนามัยแบบสอดนะเพราะว่ายังมีคำถามนะคะที่เพื่อนๆหลายคนยังสงสัยอยู่ ซึ่งในคลิปนี้นะคะเมย์ก็รวบรวมคำถามที่หลายๆ คนสงสัย และที่สำคัญนะคะในคลิปนี้นะคะมีกิจกรรมแจกรางวัลให้เพื่อนๆด้วยนะคะถึง 3 รางวัลด้วยกัน ยังไงก็อย่าลืมติดตามจนจบวิดีโอแล้วก็มาร่วมสนุกกันนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็มาจากแบรนด์คิราคิรานั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเมย์เคยได้พูดถึงเขาไปแล้วแหละเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะเมย์เพิ่งเห็นว่าเขามี2สูตรนะคะ ครั้งที่แล้วเมย์จะพูดถึงแต่สูตรนี้นะคะ อันนี้สูตรสำหรับวันมาปกตินะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสูตรสำหรับวันมามากนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเมย์เข้าใจผิดว่าของคิราคิราเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่าแบรนด์อื่นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะที่มันใหญ่กว่าเพราะว่าเมย์ดันไปซื้อตัวที่มันเป็นสำหรับวันมามากนะคะ มันก็เลยจะใหญ่กว่านิดนึงสำหรับ1กล่องนะคะ ทั้ง2สูตรเลยก็จะมีผ้าอนามัยแบบสอดที่อยู่ข้างในเนี่ย12 ชิ้นด้วยกันนะคะพอเปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอแบบนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาแพ็คเอาไว้อยู่ในถุงสวยงามแล้วก็สะอาดแบบนี้เลยค่ะสีเขียวนะคะจะเป็นของวันมามากส่วนสีเหลืองอันนี้จะเป็นของวันที่มาปกติค่ะ
เมื่อแกะออกมาจากถุงก็จะเจอกับแท่ง applicator ที่ช่วยใส่แบบนี้ค่ะ สำหรับวันมามากกับวันมาปกติขนาดก็จะต่างกันนิดหน่อย
ซึ่งการใช้ผ้าอนามัยแบบสอดเนี่ยเหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับวันที่เราเนี่ยต้องการความ active ให้เหมือนวันที่เราไม่เป็นประจำเดือนสำหรับเมย์นะคะเมย์จะเลือกใช้ในวันที่เมย์เป็นประจำเดือน แต่ว่ามีกิจกรรมที่แบบอยากว่ายน้ำเดินทางหรือว่าผจญภัยต่างๆนะคะและในวันที่ต้องออกกำลังกายนั่นเองค่ะบอกก่อนเลยว่าการเป็นประจำเดือนแล้วจะไปออกกำลังกายนะคะเมย์เคยนะอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรงเลยนะคะตอนนั้นยังไม่รู้จักผ้าอนามัยแบบสอดเลยนะคะยังไม่ได้แพร่หลายในไทยเนาะแล้วคราวนี้เมย์ก็ใส่ผ้าอนามัยแบบแผ่นปกตินะคะกลับมาถึงบ้านเนี่ยรู้สึกเลยว่าแบบบริเวณขอบของผ้าอนามัยอะค่ะมันมีการเสียดสีจนมันแบบแสบอะ
แสบอะ
คือแสบแบบนั้นไปประมาณแบบ 2-3 วันเลยพอได้มาลองผ้าอนามัยแบบสอดเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันไม่ทำให้เราแบบยุ่งยากเลยในชีวิตประจำวันเราสามารถทำได้ วันนี้เป็นประจำเดือนอยากไปว่ายน้ำอยากออกกำลังกายอยากทำอะไรทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กันดีกว่า ใหญ่นะคะเมย์จะเลือกใช้เป็นตัวสำหรับวันมาปกตินะคะ เพราะว่ามันจะอันเล็กกว่าสำหรับวันมามาก วิธีการใช้นะคะก็คือเราค่อยๆใส่ตัว applicator ตัวนี้เข้าไปนะคะ จนถึงประมาณนี้มันจะมีด้ามจับที่เป็นลายดอกไม้อยู่นะคะ พอเข้าไปเนี่ยเราใช้มือนึงนะคะ จับด้ามจับตัวนี้แล้วก็ใช้อีกมือนึงนะคะ ดันค่อยๆดันเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราดันเรียบร้อยเนี่ยตัวผ้าอนามัยเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในช่องคลอดของเรานะคะ แล้วเราก็ดึงตัว applicator ออกมา เสร็จแล้วนะคะก็จะเหลือแค่เชือกนะคะที่ห้อยอยู่แบบนี้นั่นเอง อันนี้คือด้านในนะคะของสำหรับวันมาปกติแล้วก็วันมามากนะคะ ถ้าได้สัมผัสดูเนี่ยจะรู้ว่าอันนี้สำหรับวันมาปกติมันจะอ่อนกว่านะคะ ส่วนอันนี้จะแบบแน่นแล้วก็ แข็งมากกว่าแล้วคือเมย์ชอบของคิราคิราตรงที่ว่าแบบของเขาอะตรงปลายตรงนี้มันจะมีความมนๆนะคะใส่ง่ายนะคะทำให้เราแบบไม่เจ็บแล้วก็ร่องจับของเขานะคะตรงนี้เป็นลายดอกไม้น่ารักมากแล้วก็เวลาจับอะมันมีความช่วยกันลื่นด้วยไงเวลาเราจับคือมันจะอยู่เลยนะคะและที่สำคัญเลยนะคะคือสายตรงนี้นะคะต้องแน่นแล้วก็แข็งแรงนะคะดึงยังไงก็ไม่หลุดไม่ขาดนะคะของคิราคิราเนี่ยเขาใช้เป็นการเย็บติดเลยนะคะมันก็เลยแบบแน่นมากๆต่อมานะคะเมย์จะมาตอบคำถามที่ทุกๆคนนะคะถามกันเข้ามามากเลยนะคะว่าผ้าอนามัยแบบสอดแบบนี้เมื่อเราใส่เข้าไปเนี่ยมันอันเท่านี้ถูกไหมมันดูดซับเลือดหรือว่าประจำเดือนของเราอ่ะมันจะขยายไหมมันจะใหญ่ขึ้นไหมเวลาเอาออกมาเนี่ยแล้วก็ความสามารถของเขานะคะสามารถซึมซับได้มากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะเมย์จะเอาน้ำเปล่านะคะใส่แก้วมาแบบนี้นะคะเราจะลองจุ่มผ้าอนามัยลงไปดูชรึม โอ้ my god พอเราเอาผ้าอนามัยแบบสอดลงน้ำมันก็บานออกอย่างนี้เลยนะคะแต่อย่าเพิ่งตกใจนะจริงๆเวลาเอาเข้าไปในร่างกายของเรามันจะไม่บานแบบนี้นะคะเพราะว่าด้วยสรีระของผู้หญิงโดยธรรมชาตินะคะภายในช่องคลอดเนี่ยเขาจะแบบบีบตัวเองอยู่แล้วนะคะเวลาผ้าอนามัยเข้าไปเนี่ยเวลาออกมาก็เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะไม่บานแบบนี้นะคะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะก็ขนาดเท่าๆเดิมแบบนี้เลยไม่ต้องตกใจนะคะไปก็มาพูดถึงคำถามนะคะที่หลายๆคนก็ถามกันเข้ามาว่าใส่แล้วเจ็บไหมไม่เจ็บเลยนะคะแต่เมย์อยากแนะนำนิดนึงว่าเวลาใส่เนี่ยอยากให้เราใส่ในไม่ได้มีอาการเกร็งหรือว่าเครียดหรือว่าแบบคือเกร็งมากเกินไปมันจะใส่ยากก็คืออยากให้แบบสบายๆนะคะค่อยๆใส่แล้วก็ยิ่งแบบของคิราคิราใช่ไหมเขามีตัวเนี้ยเป็น applicator ช่วยใส่คือมันใส่ง่ายมากๆนะคะไม่เคยเห็นอันที่แบบว่ามันเป็นตัวผ้าอนามัยอย่างเดียวเลยอะเราไม่มีอันนี้ช่วยใส่อะไม่กล้าซื้อเพราะว่ากลัวใส่ไม่ได้นะคะอันนั้นเนี่ยเราจะต้องแบบ ยัดเข้าไปเองอะไรอย่างเงี้ย คำถามที่2นะคะเป็นคำถามยอดฮิตเป็นคำถาม basic ยอดฮิตเลยอ่ะก็คือหลายๆคนถามว่าใส่ผ้าอนามัยแบบสอดเนี่ยจะทำให้เสียความบริสุทธิ์ไหมจริงๆก่อนจะใช้เนี่ยเมย์ได้ทำการหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเมย์ก็เกิดคำถามพวกนี้เหมือนกันนะคะซึ่งคำตอบก็คือไม่เลยค่ะไม่มีผลต่อการที่จะทำให้เยื่อพรหมจารีขาดหรือการทำให้เสียความบริสุทธิ์อะไรผ้าอนามัยแบบสอดไม่มีผลเลยนะคะจริงๆเยื่อพรหมจารีเนี่ยมันเป็นเยื่อที่มันมีรูพุนอยู่แล้วคือมันไม่ได้เป็นเยื่อที่แบบปิดทึบอะนึกออกไหมแล้วผ้าอนามัยแบบสอดเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นขนาดที่แบบใหญ่จนเกินไปจนทำให้เรารู้สึกว่ามันเจ็บมากเกินไปหรือว่าเสียความบริสุทธิ์หรือเยื่อพรหมจารีขาดอะไรต่างๆอะนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าจริงๆเยื่อพรหมจารีของผู้หญิงเนี่ยมันบางมากๆก็อาจจะขาดไปตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ได้นะคะเราขี่จักรยานเล่นเล่นผาดโผนกระโดดโลดเต้นต่างๆขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถขาดได้แล้วเหมือนกันคำถามข้อที่3นะคะเวลาเราปวดฉี่จะเข้าห้องน้ำแล้วเราใส่ผ้าอนามัยแบบสอดเนี่ยมันจะมีเชือกที่ห้อยออกมาใช่ไหมคะผู้หญิงหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าช่องคลอดกับช่องปัสสาวะเป็นรูเดียวกันนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอวัยวะของผู้หญิงเนี่ยมันจะมีด้วยกัน2ช่องนะคะจะเป็นช่องคลอดอยู่ด้านหลังนะคะส่วนด้านหน้าที่เราฉี่เนี่ยจะเป็นอีกช่องหนึ่งนะคะซึ่ง เวลาเราใส่ผ้าอนามัยแบบสอดเนี่ยเราก็ใส่ไปในช่องคลอดเราจะเข้าห้องน้ำใช้มือของเรานะคะจับเชือกมาด้านหลังเวลาฉี่เนี่ยมันก็จะไม่เปื้อนนั่นเองค่ะหรือว่าใครกังวลว่ามันจะสกปรกนะคะเวลาเราทำธุระของเราในห้องน้ำเสร็จแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่เลยก็ได้ค่ะคำถามต่อมานะคะความรู้สึกเวลาใส่ผ้าอนามัยแบบสอดจะเหมือนมีอะไรคาอยู่ไหมแล้วก็จะอึดอัดไหมมีคนถามเข้ามาหลายคนเหมือนกันนะต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเราใส่ถูกตำแหน่งของเขานะคะเราจะไม่รู้สึกเลยซึ่งจริงๆอ่ะเมย์เองก็เคยมีประสบการณ์ของการใส่ไม่ถูกตำแหน่งไม่ถึงตำแหน่งที่เขาควรจะอยู่เราจะรู้สึกว่าอึดอัดอะแปลกๆยังไงไม่รู้นะซึ่งสำหรับตัวนี้ของคิราคิราเขามี applicator ตัวนี้ที่ช่วยดันเข้าไปนะคะก็สามารถทำให้เราเนี่ยใส่เข้าไปได้ถูกตำแหน่งมากขึ้นคำถามต่อมานะคะมีคนถามเข้ามานะคะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าควรเปลี่ยนผ้าอนามัยแบบสอดแล้วจะสังเกตยังไงนะคะถ้าผ้าอนามัยมันเต็มแล้วเราจะรู้สึกเองเราจะรู้สึกเหมือนแบบอะไรมันแบบลังๆลงมามันหน่วงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นแหละคือมันเต็มแล้วก็ควรจะเปลี่ยนแล้วนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยประมาณ5ชั่วโมงอ่ะก็ควรเปลี่ยนได้แล้วนะคะเพื่อสุขอนามัยที่ดีคำถามข้อสุดท้ายที่เลือกมานะคะถามว่าผ้าอนามัยแบบสอดเนี่ยสามารถหลุดเข้าไปในมดลูกได้ไหม โอ้โหคำถามข้อนี้คือหลายคนน่าจะสงสัยนะคำตอบก็คือไม่สามารถหลุดเข้าไปได้เลยนะคะต้องบอกก่อนว่าสรีระภายในของผู้หญิงในส่วนที่ผ้าอนามัยเข้าไปอยู่กับมดลูกมันคนละส่วนกันมันไม่ได้เข้าไปอยู่ในมดลูกนะคะมันเข้าไปอยู่แค่ในช่องคลอดสมมุติว่ามือเมย์นะคะเป็นมดลูกมดลูกเนี่ยเขาจะปิดอยู่แบบนี้ซึ่งมีแบบรูเล็กๆประมาณไม่ถึง1เซนเองมั้งที่สามารถผ่านเข้าออกได้เวลาผ้าอนามัยมันเข้าไปอยู่เขาก็จะจ่ออยู่ตรงนี้นะคะและหลายๆคนก็สงสัยว่าแบบถ้าใส่แล้วมันหลุดหายเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยจะทำยังไงจะบอกว่ามันไม่มีทางหายได้นะคะมันอยู่ในนั้นแหละมันไม่หายแล้วมันก็จะไม่เข้าไปในมดลูกเด็ดขาดเลยที่สำคัญคือเชือกของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างยาวแล้วก็แข็งแรงนะคะไม่สามารถที่จะแบบหลุดได้แน่นอนมาเข้าช่วงกิจกรรมแจกรางวัลกันดีกว่าเราจะแจกด้วยกัน3รางวัลนะคะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าแต่ละรางวัลจะได้อะไรบ้างนะคะแต่ละรางวัลนะคะก็จะได้รับผลิตภัณฑ์ของคิราคิราแบบนี้นะคะอย่างละรางวัลนะเสื้อยืดตัวนี้เป็นของคิราคิรา แล้วก็จะได้รับตั๋วหนังนะคะในเครือของโรงภาพยนตร์ SF Cinema นั่นเองนะคะคนละ1ใบแจกทั้งหมด3รางวัลนะคะสำหรับกติกานะคะง่ายนิดเดียวเลยนะคะก็แค่เข้าไปกดไลค์นะคะแฟนเพจของเมย์แล้วก็แฟนเพจของคิราคิราไทยแลนด์เสร็จแล้วนะคะก็กลับมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะหากได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปแล้วนะคะเวลาเป็นประจำเดือนเนี่ยจะใส่แล้วไปทำ activity อะไรนะคะยกตัวอย่างให้เช่นแบบจะใส่ไปว่ายน้ำปีนผาหรือว่าผจญภัยต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะที่สำคัญนะคะเมื่อคอมเมนต์เสร็จแล้วอย่าลืมติดแฮชแท็กคิราคิรา Summer Kit ให้ด้วยนะคะและยังไม่หมดเท่านี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของคิราคิรานะคะสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจของเขาเลยนะคะแจ้งโค้ดส่วนลดนะคะอันนี้ไปเลยนะคะก็จะได้ส่วนลดทันที 3% นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจวิธีการใช้งานแล้วก็สามารถนำไปปฏิบัตินำไปปรับใช้ได้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยค่ะครั้งนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบาย